อุบัติเหตุที่ไม่คาดคิด เป็นเหตุให้บุคลากรบาดเจ็บ การทำงานล่าช้าเกิดความเสียหายที่ประมาณค่าไม่ได้ ลงทุนหลักร้อย ป้องกันได้หลักล้าน คุ้มกว่าไหม ร้านไทยจราจรขอนำเสนอ ยางกันชนขอบเสา พร้อมแถบสะท้อนแสง สินค้าที่จะช่วยให้คุณแก้ปัญหาอุบัติเหตุในที่จอดรถ ในอาคาร และคลังสินค้าได้อย่างดีเยี่ยม ตัวยางทำจากวัสดุยางชั้นเยี่ยม แข็ง เหนียว ยืดหยุ่น ทนต่อการโดนชน และดูดซับความเสียหายจากการกระแทกได้ดีเยี่ยม ลดความรุนแรงที่เกิดจากอุบัติเหตุ ป้องกันผู้ขับขี่และทรัพย์สินของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น สิบ เท่า ติดตั้งบริเวณเสา ขอบเสาหรือขอบประตูได้ทันที ทนต่อทุกสภาพอากาศ ตัวยางไม่อ่อนลงเพราะแสงแดด เห็นได้ชัดเจนด้วยแถบสะท้อนแสงทั้งเช้าและกลางคืน อายุการใช้งานยาวนานคุ้มค่าสุดๆเลย สั่งซื้อภายในเดือนนี้แถมฟรีชุดพุกพลาสติกจำนวนครบพร้อมติดตั้งได้เลยไม่ต้องซื้อแยก ประกันสินค้าสูงสุด ห้า วัน สินค้าชำรุดเปลี่ยนได้ทันทีเลย รีบหน่อยนะ สินค้ามีจำนวนจำกัด หมดแล้วหมดเลย ยอดสั่งซื้อครบ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีบริการจัดส่งฟรีในเขตกรุงเทพและปริมณฑล เก็บเงินปลายทางได้ ยังไม่หมดดูหน้างานฟรี มีบริการติดตั้งถึงที่และการให้คำปรึกษาจากช่างผู้เชี่ยวชาญประสบการณ์การทำงานมากกว่า สิบ ปี
อย่าลืมกดไลค์เพจ Facebook ค่ะ กด Subscribe YouTube ถ้าคุณไม่อยากพลาดสินค้าใหม่ๆของร้านไทยจราจร บ๊ายบาย